คลิปนี้เรามาดูรีวิวสว่านมือแบบไร้สายกันนะครับ ตัวนี้สั่งมาเป็นยี่ห้อบอนชินะครับ อ่า อาจจะเป็นยี่ห้อที่ไม่ใช่แบรนด์เนมนะครับ เป็นยี่ห้อโนเนมอะนะครับ ราคาก็ไม่ถึงห้าร้อยนะครับ อยู่ที่ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า นะครับ ขาดอยู่บาทหนึ่งนะที่ได้มานะครับ ก็ปกติก็ราคาอยู่ประมาณสัก หกเจ็ดร้อย นะ เราใช้โค้ดส่วนลดในแอป Shopee นะครับ ตัดราคาลงก็ได้ประมาณนี้นะ ทีนี้ท่านไหนจะซื้อนะครับ ลองมาดูรีวิวการตัดสินใจดูนะครับ สว่านมือที่ได้มาก็ถือว่าดูจากภาพรวมนะครับ ดูจากสายตานี่ก็ถือว่าโอเคนะ ถือว่าคุณภาพเลยทีเดียวนะครับ ไม่มีตำหนินะ ตัวนี้ที่ผมดูนะครับ เราสามารถสั่งปรับให้หมุนซ้ายขวาได้นะครับ โดยการกดปุ่มนะครับ ให้มันสลับซ้ายขวาได้ แล้วก็เวลาเราทำการกดหมุนเนี่ย มันจะมีไฟส่องออกมาด้วยนะครับ เหมือนกับยี่ห้อบอสเลยนะครับ แต่บอสนี่ผมดูแล้วเกือบเกือบ สามพัน นะนะครับ สองพัน ประมาณ สองพันห้าร้อย ถึง สองพันเจ็ดร้อย อะนะครับ แต่ตัวนี้อยู่ที่ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า คนละอย่างกันเลยเนาะนะครับ แต่มันก็น่าจะสมกับราคาแหละ อันนี้เป็นราคาที่สั่งซื้อมานะครับ เนี่ยที่ผมสั่งมาได้นะ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท โอเค เดี๋ยวเรามาดูข้างในกล่องกันครับว่าที่ได้มาในกล่องมีอะไรบ้าง อันนี้เดี๋ยวให้ดูแบตก่อนนะครับ แบตตัวนี้เป็นแบตลิเธียมนะครับ ไอออนนะนะครับ ลิเธียม แบตลิเธียมอย่างดี ขนาดอยู่ที่ ยี่สิบแปด โวลต์นะครับ ต่อก้อนนะ แบตที่ได้มามีอยู่สองก้อนนะครับ ก้อนหนึ่งที่ก็มาพร้อมกับตัวเครื่องเลยเนี่ย ดึงออกมาให้ดูนะครับ ส่วนอีกก้อนหนึ่งมันก็อยู่ในกล่องนะครับ ตัวนี้ อ่า ก็มาด้วยกันสองก้อนนะครับ ก็ถือว่าโอเคนะ ในราคานี้นะครับ เดี๋ยวลองใส่ตัวที่มาในกล่องดิ เนี่ยครับ โอเค ก็หมุน หมุนได้สบายเลยนะครับ ถือว่าแรงนะครับ แรงเลยทีเดียวนะครับ อ่า ใช้กับพวกงานที่ไม่หนักเนี่ย ก็ถือว่าน่าจะโอเคอยู่นะครับ ส่วนใหญ่สว่านมือพวกนี้ก็คงไม่ใช้งานหนักเนาะนะครับ อาจจะยิงพวก พวกเจาะพวกขันอะไรพวกนี้นะครับ งานไม่หนักจนเกินไปเนี่ย อันนี้ที่ ที่ ที่ได้มาก็เป็นแท่นชาร์จอีกตัวหนึ่งนะครับ แท่นชาร์จก็ถ้าแบตเราหมดเราก็สามารถชาร์จโดยใช้แท่นชาร์จตัวนี้ได้ อ่า มีอะไรอีก เดี๋ยวเรามาดูข้างในกล่องกันครับ นี่ตัวนี้เป็นข้อต่ออ่อนนะครับ ข้อต่ออ่อนนี่จะใช้สำหรับ อ่า หัวไขควงขนาดสั้นนะนะครับ อ่า ฝั่งหนึ่งก็เอาใส่กับตัวสว่านตัวนี้นะครับ เวลาสั่งให้มัน อ่า ถ่างเข้าออกเนี่ย บริเวณตัวจับเนี่ย เราก็สามารถจับบริเวณปลายตัวนี้นะครับ แล้วกัด อ่า กดให้มันหมุนได้นะ นะครับ อ่า สามารถสั่งล็อกได้ หรือเราจะใช้มือขันเอาก็ได้นะ แล้วแต่นะครับ อ่า ถ้าใครใช้บ่อยก็อาจจะจับแล้วก็ใช้ให้มันหมุนเองอะไรประมาณนี้ เนาะนะครับ อันนี้ก็เป็นข้อต่ออ่อนนะครับที่ได้มานะครับ ทีนี้ไอ้ข้อต่ออ่อนตัวนี้เวลาเราใช้ก็เอาหัวไขควงด้านสั้นนะครับ เดี๋ยวเราจะดูกันว่าเวลาใช้ใช้ยังไงนะครับ โอเค เดี๋ยวผมคลายตัวนี้ออกก่อน อ่า อ่า ตัวนี้เป็น อุปกรณ์ที่ได้มาในกล่องนะครับ ก็ถือว่าเยอะอยู่นะนะครับ แต่ดอกสว่านที่ผมดูเป็นดอกสว่านสำหรับเจาะไม้นะนะครับ ไม่ใช่เจาะเหล็ก อ่า ตัวนี้เป็นหัวไขควงครับ หัวไขควง น่าจะเป็น ไขควงที่ชุบแข็งมาอย่างดีนะที่ผมดูนะครับ ก็ลองใช้คร่าวๆนะครับ ก่อนที่จะรีวิวเนี่ยก็ถือว่าโอเคเลยนะครับ หัวแข็งเลยทีเดียว นะครับ ขันน็อตนี่ก็สบายเลยนะ ผมลองขันดูก่อนที่จะมารีวิวให้ดูนะนะครับ ส่วนตัวนี้เป็นหัวไขควงสั้นนะครับ ที่เราจะเอามาต่อกับไอตัวข้อต่ออ่อนตัวเนี้ย ซึ่งจะใช้ในกรณีที่เราขันบริเวณจุดที่ไขควงตรงๆมันเข้าไม่ได้อะนะครับ เราก็เอาไขควงสั้นตัวเนี้ย ใส่ข้อต่ออ่อนแล้วก็ขัน อ่า โอเค อันนี้ก็เป็นตลับเมตรนะครับ ตัวเล็กๆนะ นะครับ เหมือนกับเอาไว้วัด เวลาเล่นเปตองเลย อันนี้ที่รีวิวไม่ได้รีวิวขายนะครับ อันนี้รีวิวให้ดูนะ เผื่อท่านไหนอยากสั่งซื้อมาใช้นะครับ ในราคาประหยัด นะครับ ก็ดูเป็นแนวทางก่อนตัดสินใจซื้อนะ แต่ที่ผมว่าซื้อมาในราคานี้ถือว่าคุ้มนะนะครับ แค่ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า เนี่ยนะครับ ตีไว้ ห้าร้อย อ่ะนะ นะครับ อันนี้เนี่ยดอกสว่านที่เราได้มา ก็มีหลายเบอร์นะนะครับ สี่ห้า ตัว นะครับ หก ตัวเลย นะครับ แต่ว่าเป็นดอกสว่านเจาะไม้นะครับ ไม่ใช่เจาะเหล็ก นะครับ เป็นเจาะเจาะไม้ ถ้าจะเอาดอกสว่านตัวนี้ไปเจาะเหล็กก็น่าจะได้นะนะครับ แต่ว่าถ้าใช้เหล็กหนาก็คงจะไม่ไม่ไม่ไหวจนเกินไป นะครับ เพราะว่าตัวเนี้ยสามารถเจาะปูนได้ด้วยนะที่ผมดู เพราะว่าอะไรมันมันมีระบบกระแทกด้วยนะครับ สว่านตัวนี้ อ่ะ อันนี้เราลองจับยึดตัวไขควงดูนะครับ เนี่ย เวลาจะเอาเข้าออกก็สามารถ กดบริเวณหัวไว้แล้วก็สั่งคลายสั่งสั่งยึดได้นะตัวนี้ นะครับ โอเคก็ถือว่า แจ่มเลยทีเดียวนะครับ สว่านมือไร้สายยี่ห้อบอนชินะ นะครับ ตอนแรกค้นหาว่าจะเอาบอสนะ แต่เอาไปเอามาได้ยี่ห้อนี้นะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาลองมาลองเจาะดูครับ ตัวนี้เราใช้ไม้ที่ หนาหน่อยนะนะครับ กับดอกสว่านที่มันแถมมานะครับ เดี๋ยวผมจะลองเจาะดู โอเค นะครับ ว่าแรงของไขควงตัวนี้อ่าของสว่านตัวนี้มันแรงขนาดไหน นะครับ เจาะเข้าไป อ๋อ ก็ถือว่าโอเคนะ แรงเลยทีเดียวนะครับ